สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้เป็นตอนที่ สิบเก้า ของหนังสือที่มีชื่อว่า จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด ของคุณเดวิดเจ ลิเวอร์แมน ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์นะครับ โดยตอนที่ สิบเก้า มีชื่อว่า จากโรคประสาทสู่โรคจิต เนื้อหาจะเป็นอย่างไรมาฟังไปพร้อมกันเลยครับ ความแตกต่างระหว่างโรคประสาทกับโรคจิตคืออะไร ให้คุณลองคิดว่า โรคประสาทคือความวิตกกังวล ความไม่มั่นคง และความกลัวที่ไม่มีเหตุผล พวกเราส่วนใหญ่อาจมีแนวโน้มของโรคประสาทอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย ส่วนคนที่มีแนวโน้มของโรคประสาทอย่างรุนแรง จะปรับตัว หรือรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างยากลำบาก รวมถึงไม่สามารถสร้างบุคลิกภาพที่ดี ที่ซับซ้อน และน่าพึงพอใจได้ โรคประสาทขั้นรุนแรงนั้น สามารถปรากฏออกมาเป็นโรคอารมณ์แปรปรวน และโรคบุคลิกภาพแปรปรวน ส่วนโรคจิตนั้นคือการแยกตัวออกจากความเป็นจริง เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า ความทะนงตนนั้น มีระบบป้องกันตัวเองที่ซับซ้อนมากมาย เพื่อเอาไว้รับมือกับการสะดุดเล็กๆน้อยๆในชีวิต อย่างไรก็ตาม เมื่อการสะดุดนั้นกลายเป็นความบอบช้ำทางจิตใจ เรื่องเล่าในหัวที่คนคนหนึ่งเคยมีจำเป็นจะต้องได้รับการเขียนขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วและชัดเจนที่สุด เมื่อเราไม่สามารถผสมผสานความบอบช้ำนั้นเข้ากับเรื่องเล่าในหัวของเราได้ บางอย่างก็จำเป็นต้องจบลง คนที่ทุกข์ทรมานจากโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง อาจพยายามจบชีวิตอย่างน่าเศร้า เพื่อหนีจากโลกใบนี้ ส่วนคนที่ทุกข์ทรมานจากโรคจิต ยังเลือกที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไป แต่หันมาละทิ้งความจริงแทน โรคจิตเกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งพยายามบิดเบือนความเป็นจริง จนถึงระดับที่แทบไม่เหลือสิ่งที่ตรงกับความเป็นจริงอยู่เลย เขาไม่รู้อีกต่อไปว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง ลองคิดถึงการเห็นภาพหลอนดูครับ เขาอาจได้ยิน ได้กลิ่น และรู้สึกถึงสิ่งต่างๆ ที่ไม่มีอยู่จริง หรือไม่ก็อาจหลงผิดและยึดในความเชื่อบางอย่าง ซึ่งไม่เป็นจริง ตัวอย่างเช่น เขาอาจคิดว่าตัวเองกำลังพูดกับประธานาธิบดี หรือในทางที่ชั่วร้ายนั้น เขาก็อาจจะเชื่อว่าตัวเองกำลังพูดอยู่กับปีศาจ โรคหลงผิดว่าถูกปองร้ายก็พบได้บ่อยเช่นกัน คนที่มีอาการนี้จะรู้สึกว่ากำลังถูกเอาเปรียบ ถูกระราน ถูกบังคับควบคุม หรือถูกติดตาม เขาอาจเชื่อว่าทุกคนได้ยินสิ่งที่เขาคิดทั้งหมด หรืออาจรู้สึกว่าความคิดของตัวเองถูกแทรกแซง และเชื่อว่าความคิดของฉันไม่ใช่ของฉัน แม้ว่าอาการของโรคจิตจะพบได้ในคนที่เป็นโรคจิตเภท แต่มันก็พบได้บ่อยในหมู่คนที่เป็นโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้ว หรือโรคไบโพล่าด้วย ลักษณะอาการเหล่านี้อาจสอดคล้องกับอารมณ์ หรือขัดแย้งกับอารมณ์ ในช่วงที่อารมณ์ดีผิดปกติ อาการที่สอดคล้องกับอารมณ์อาจเป็นความรู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่เกินจริง ซึ่งอาจลุกลามไปเป็นความเชื่อที่ว่าเขามีพลังวิเศษ หรือกำลังมีความสัมพันธ์พิเศษกับคนดัง หากเขาอยู่ในภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกผิด ด้อยค่า และอับอาย อาจขยายตัวเป็นการได้ยินเสียงด่าทอ หรือเกิดภาพหลอนว่าเขาได้ลงมือทำร้ายคนอื่น หรือก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรง เมื่อสุขภาวะทางอารมณ์ของคนคนหนึ่งมาถึงจุดที่น่าเป็นห่วง ความเชื่อมโยงเหล่านี้จะกลายเป็นโครงสร้างอันบิดเบี้ยวที่ประกอบขึ้นจากความทะนงตนที่เปราะบาง ไม่มั่นคง และเกลียดชังตัวเอง ความทะนงตนนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองและอาฆาตมาตร้าย คนที่อยู่ในจักรวาลแบบนี้อาจมีความเชื่อแบบกว้างๆ เช่น ฉันเกลียดตัวเอง คุณก็ต้องเกลียดฉันเหมือนกันแหละ ไปจนถึงแบบเฉพาะเจาะจง เช่น ฉันรู้สึกไม่มั่นใจกับทรงหัวของฉันเลย ฉันเห็นคุณจ้องมัน และนั่นก็ยิ่งยืนยันว่ามันบิดเบี้ยวไม่ได้รูปจริงๆ เขาจะเห็นในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเห็น และเชื่อในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องเชื่อ เพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่าเขารู้ทุกเรื่อง และมีอำนาจควบคุม แม้แต่ความคิด ความรู้สึก และเจตนาของคนอื่น เขาก็รู้ไปหมด แม้ว่าเขาจะขาดหลักเหตุผล หรือหลักฐานที่ขัดแย้งมายืนยันก็ตาม เรื่องตลกก็คือ ยิ่งใครสักคนมีสุขภาพจิตแย่เท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเชื่อมากขึ้นว่าตัวเองสามารถเห็น รู้ และคาดเดาโลกรอบตัวได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนคนนั้นขาดความสามารถในการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างสาเหตุและผลลัพธ์ เพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดหายไป เขาจึงสร้างความเชื่อมโยงระหว่างการกระทำและผลลัพธ์ขึ้นมาเอง แน่นอนว่านี่ยิ่งทำให้ความเจ็บป่วยของเขาแย่ลง เพราะเมื่อเกิดช่องโหว่ขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขายิ่งถอยลึกลงไปในความเชื่อของตัวเองมากขึ้น ความเชื่อทางไสยศาสตร์ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าโรคจิตแบบอ่อนๆ มันคือความปรารถนาที่จะสร้างความเชื่อมโยงที่ไม่มีอยู่จริง ความเชื่อทางไสยศาสตร์จะเกิดขึ้นเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างสาเหตุและผลลัพธ์ไม่ชัดเจน นี่ทำให้เราเหมือนตกเป็นทาสของพิธีกรรมและพฤติกรรมงมงาย เราจำเป็นต้องรู้สึกถึงอำนาจควบคุมบ้าง ดังนั้นเราจึงสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์กับพฤติกรรมขึ้น ในบางครั้งต่อให้คนที่มีสุขภาพจิตที่ดีที่สุดก็สามารถสติแตก รู้สึกอารมณ์ท่วมท้น หรือไขว้เขวจนไม่สามารถพูดอะไรอย่างใจเย็น และชัดเจนได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงอะไร แต่การพูดประโยคที่สั้นและง่ายทว่าขาดความปะติดปะต่อ ขาดความชัดเจนในการดำเนินเรื่องจากจุดหนึ่งไปยังจุดถัดไปบ่อยๆจนสังเกตเห็นได้อาจบ่งบอกถึงอาการเริ่มต้นที่จะนำไปสู่โรคจิต การนำแบบแผนของคำพูดมาวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ไม่เพียงช่วยให้นักวิจัยสามารถวินิจฉัยโรคจิตได้เท่านั้นแต่ยังช่วยให้สามารถคาดการณ์ได้แม่นยำจนน่าตกใจถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใครกำลังจะเกิดอาการของโรคจิต โดยมีเครื่องบ่งชี้สองอย่างคือ หนึ่ง ความไม่ต่อเนื่องของเรื่องราวขาดความต่อเนื่องที่ชัดเจนและขาดความน่าเชื่อถือ สอง ใช้โครงสร้างประโยคที่สั้นกว่าปกติและขาดความซับซ้อนซึ่งทำให้รูปแบบของคำพูดนั้นกระจัดกระจายโดยดูจากการใช้สรรพนามเชื่อมโยงประโยคไม่ดีนัก เช่นมีคำว่าซึ่งหรือที่เพื่อต่อไปยังอนุประโยคซึ่งบ่อยครั้งไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าใครหรืออะไรถูกพูดถึงไปก่อนหน้านั้นและทำให้ข้อความดูเชื่อมโยงกันน้อยลง คนที่ป่วยเป็นโรคจิตจะเชื่อว่ามุมมองของเขาเป็นสิ่งที่ทุกคนรับรู้ความทะนงตนที่บิดเบี้ยวสร้างความจริงของตัวเองขึ้นมาโดยอาศัยความรู้พื้นฐานมาสร้างความเชื่อมโยงและความเชื่อที่สลับซับซ้อน เมื่อเจอใครสักคนเป็นครั้งแรกคนคนนั้นจะพูดคุยราวกับว่าอีกฝ่ายรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร คนเหล่านี้ยังไม่ค่อยเข้าใจความสัมพันธ์ด้านเวลาและพื้นที่ของสิ่งต่างๆมากนัก การไม่ใช้ภาษาที่บ่งบอกถึงบริบทรวมถึงคำที่ใช้เทียบเคียงอย่างเมื่อวาน เมื่อไม่นานมานี้และใกล้ๆนี้ อาจนำมาใช้คาดการณ์ถึงความรุนแรงของอาการได้ หากเราตัดเรื่องรายละเอียดของความผิดปกติและการวินิจฉัยโรคออกไปก่อนห้าสัญญาณทางกายภาพต่อไปนี้อาจบ่งบอกถึงปัญหาด้านสุขภาพจิตได้ และเมื่อคุณพบสิ่งเหล่านี้คุณควรจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด หนึ่ง ไขว้เขวได้ง่ายมาก ไม่สามารถจดจ่อกับอะไรนานๆชอบมองไปรอบๆและตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวหรือเสียงรบกวนทุกอย่าง มืออยู่ไม่สุข นั่งไม่ติดที่เช่นขยับตัวตลอดเวลา นั่งเขย่าขาหรือคอยหยิบเศษผงบนเสื้อผ้าออก สอง แสดงพฤติกรรมประหลาดประหลาดที่ผิดปกติเช่น ชอบหยิบของขึ้นมาดึงเล่นโดยไม่มีเหตุผลเดินเลี่ยงไม่เหยียบรอยแตกและทำท่าแปลกๆซ้ำๆตลอดเวลา มีลักษณะการพูดที่ไม่ปกติเช่น พูดด้วยเสียงเรียบๆไม่มีเสียงสูงต่ำ ท่าทางหรือท่าเดินแข็งทื่อเกร็งหรืองุ่มง่ามไม่คล่องแคล่ว สาม ดูไม่สุงสิงกับใครหรือเย็นชา เช่น แสดงออกอย่างไม่เป็นมิตรมากๆ บางครั้งก็ค่อนข้างหยาบคาย และแข็งกระด้าง ไม่เต็มใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์ แต่เป็นเพราะความไม่เป็นมิตรมากกว่าจะเป็นความเขินอาย และเมื่อคนอื่นแสดงความเอื้อเฟื้อหรือเป็นมิตร เขาอาจตอบกลับในแบบที่ไม่อบอุ่นหรือไม่เป็นมิตรเลย สี่ ทำตัวหวาดระแวงหรือสงสัย เช่น ไม่ไว้ใจใคร สายตาจับจ้องคอยมองรอบๆตลอดเวลา อาจปฏิเสธการจับมือทักทาย ราวกับกลัวว่าคุณจะหาทางทำร้ายเขา และดูระมัดระวังตัวมากเกินเหตุ ห้า ทำตัวสกปรก หรือมีลักษณะภายนอกที่รุงรังไร้ระเบียบ เช่น ไม่โกนหนวด และดูเหมือนไม่อาบน้ำมาหลายวัน ผมยุ่งเหยิงและสกปรก เสื้อผ้ายับยุยี่และเลอะเทอะ คนที่เจ็บป่วยทางจิตไม่จำเป็นต้องเป็นคนชอบความรุนแรง หรือเป็นบุคคลอันตรายเสมอไป ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ลงมือใช้ความรุนแรงส่วนใหญ่ เป็นคนที่ไม่มีความเจ็บป่วยทางจิตเลย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสัญญาณหรือนิยามบางอย่างที่ชัดเจน พอจะใช้เตือนเราล่วงหน้าได้ เพื่อต่อยอดจากความสามารถในการสังเกตของคุณ เนื้อหาบทสุดท้ายจะช่วยให้คุณประเมินว่าใครมีแนวโน้มที่จะเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัย และชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ โอเคครับ อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปซึ่งเป็นบทสุดท้ายของเล่มนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ